ค่ะ ด้วยเรื่องญัตติด่วน เรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎร ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาและติดตามผลปัญหาที่อยู่อาศัยและทำประโยชน์ในที่ดินของรัฐ ดิฉันขอสนับสนุนญัตตินี้ค่ะท่านประธาน เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนที่ครอบครองที่ดินที่ไม่มีสิทธิครอบครองอย่างถูกกฎหมาย ซึ่งเป็นการขาดโอกาสในการจัดการพัฒนาพื้นที่ เรื่องสิทธิประโยชน์ในการขึ้นทะเบียนรับสิทธิประโยชน์จากสวัสดิการของรัฐต่างๆ หลายๆด้าน แม้แต่การแปลงสินทรัพย์เป็นทุนนะคะท่านประธาน เพื่อในการลงทุนในทางด้านการเกษตรและการศึกษาของลูกหลานในครอบครัว และการใช้สำแดงสิทธิ์เป็นหลักทรัพย์ในการประกันตน หรือผู้เกี่ยวข้องในเรื่องของข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ด้วยพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นพื้นที่ที่ มีปัญหาอยู่มากมายในเรื่องของสิทธิทำกินของราษฎรเหมือนทั่วๆไป โดยเฉพาะในเขตอำเภอช้างกลางและอำเภอฉวาง ในพื้นที่รับผิดชอบดูแลของเขต 8 ที่ดิฉันทำหน้าที่อยู่นะคะท่านประธาน ในตำบลช้างกลางอำเภอช้างกลางและตำบลละอายอำเภอฉวาง บ้านดิฉันได้รับความเดือดร้อนมายาวนานค่ะ เมื่อปี 2552 ดิฉันได้รับเรื่องร้องทุกข์ จากพื้นที่ดังกล่าว ขณะที่ดิฉันทำหน้าที่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวจำนวน 114,000 ไร่ ได้ถูกประกาศเป็นที่ราชพัสดุ โดยกรมธนารักษ์มาเกือบ 100 ปีค่ะท่านประธาน ในขณะนั้นคือปี 2552 ดิฉันจึงได้ร่วมกันกับคณะทำงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัด พร้อมท่านกำนันจรูนพยาบาลขออนุญาตเอ่ยนามนะคะท่านประธาน และท่านกำนันสรันพุ่มพวง ซึ่งเป็นกำนันตำบลช้างกลางอำเภอช้างกลาง ร่วมกันกับคณะทำงานของทุกภาคส่วนของอำเภอช้างกลางและภาคประชาชน โดยยุคท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านภานุไทยรัฐ ได้สามารถพิสูจน์สิทธิ์ทางประวัติศาสตร์ได้ว่า ในพื้นที่ดังกล่าว ว่าใครครอบครองก่อน โดยทางคณะทำงานภาคประชาชน ได้พิสูจน์สิทธิ์ทางประวัติศาสตร์ว่า พื้นที่ดังกล่าวได้ถูกประกาศเป็นที่ราชพัสดุเมื่อปีพ.ศ.ที่พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เป็นเจ้าอาวาสวัดสวนขันในตำบลสวนขัน ซึ่ง พบว่า องค์เจ้าอาวาสพระท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เป็นเจ้าอาวาสองค์ที่5ค่ะท่านประธาน พิสูจน์ได้ว่าวัดเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นโดยชุมชนเข้ามาครอบครองที่ดินอยู่ก่อนจึงสร้างวัดมีเจ้าอาวาสองค์ที่1ถึงองค์ที่4ในขณะนั้นจึงชนะ การต่อสู้ จากทางประวัติศาสตร์จากกบร.จังหวัด เพื่อพิสูจน์สิทธิ์ ทาง ธนารักษ์ก็ได้ ถอดถอนจากการเป็นที่ราชพัสดุโดยกบร.จังหวัดขณะนั้นส่งเรื่องให้กรมธนารักษ์ตามระบบนะคะ ท่านประธานคะ จากปี 2554 เป็นต้นมา ทางชุมชนไม่ได้รับแจ้งเป็นทางการโดยภาครัฐในสถานะการครอบครองที่ดินของชุมชนถึงปีพ.ศ. 2557 เกิดการปฏิวัติรัฐประหารเรื่องนี้จึงเงียบไปจนถึงปัจจุบันค่ะท่านประธาน โดยสภาพพื้นที่ปัจจุบัน เป็นหมู่บ้านที่พัฒนามีเทศบาลสวนขันและองค์การบริหารส่วนตำบลละอายทั้งสองตำบล ไม่มีสภาพความเป็นพื้นที่ป่าแต่อย่างใดหรือเป็นพื้นที่ ที่ ไม่ถูกพัฒนา หากแต่เป็นพื้นที่อยู่อาศัยมีถนนหนทางมีไฟฟ้าสว่าง คล้ายๆกับชุมชนเมืองด้วยซ้ำไปค่ะท่านประธาน ดิฉันจึงขอกราบเรียนท่านประธานสภาผ่านไปยังรัฐบาลโดยท่านนายกเศรษฐาทวีสิน ช่วยดำเนินการอย่างเร่งด่วนเพื่อคืนสิทธิ์และสร้างความสุขให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว และอีกพื้นที่ ที่ดิฉันได้ยกตัวอย่างในเรื่องของเอกสารสิทธิ์ในวันนี้ที่ได้หารือในสภามาเมื่อเดือนที่แล้วนะคะท่านประธาน เป็นเคสตัวอย่างได้ว่า พื้นที่ ในเทือกเขาหลวงระหว่างการเดินทางจากอำเภอพิปูนไปอำเภอนพิตำนั้นก็คือ8 กิโลเมตรระหว่างพื้นที่ตำบลเขาพระอำเภอพิปูนไปถึงอำเภอนพิตำ ได้เป็นพื้นที่ ที่เกิดการ ตั้งใจที่จะซ่อมสร้างในรอยสร้างเดิมในการสร้างถนนเพื่อที่จะให้เกิดเป็นพื้นที่พัฒนาเกลอเขาเกลอเล ซึ่งณวันนี้ยังเป็นอุปสรรคในการอนุญาตเข้าไปซ่อมสร้างในรอยสร้างเดิมของถนนที่จะ สร้างการพัฒนาให้เกิดการไปมาหาสู่ระหว่าง เทือกเขาหลวงฝั่ง อำเภอพิปูนและ อำเภอ นพิตำขนอมขณะที่ต้องใช้เดินทางไปโรงพยาบาลมหาลัยวลัยลักษณ์และ ได้การเชื่อมต่อในการสร้างพื้นที่ในการไปมาหาสู่ของการท่องเที่ยวระหว่างอันดามันสู่อ่าวไทยที่จะเกิดการสร้างสะพานเชื่อมต่อระหว่างเกาะสมุยกับอำเภอขนอมค่ะท่านประธาน ดิฉันจึงเห็นว่า พื้นที่ของรัฐ ที่ไม่สามารถ เป็นพื้นที่ป่าที่จะสร้างต้นไม้ใหญ่ที่จะเปิด พื้นที่ปกคลุมป่าได้แล้วเป็นพื้นที่เสื่อมโทรมหรือเป็นพื้นที่ ที่พัฒนามาเป็นหมู่บ้านแล้วเห็นควรที่จะ อนุญาตให้มีเอกสารสิทธิ์ประเภทใดประเภทหนึ่งในการใช้สิทธิครอบครองเพื่อดำเนินการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนอย่างมีความสุขต่อไป ดิฉันจึงเห็นด้วยและสนับสนุนญัตติดังกล่าวเพื่อแก้ปัญหาสิทธิประโยชน์ในพื้นที่ทำกินและที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนต่อไปด้วยความเคารพอย่างสูงกราบขอบพระคุณท่านประธานประธาค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญท่านนรเศรษฐ์ สิริโรจนกุลครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายนรเศรษฐ์สิริโรจนกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขต12